สวัสดีพี่น้องป้องปาย กินหนมจีนมานี่เด้อ ผักก็สิมีเส้นมะละกอ ทำเองแซ่บเอง แซ่บคือเก่าพี่น้อง ของกินขึ้นกับผู้มักพี่น้อง มักไผมักมัน ไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม